สวัสดีครับกับผม THENOTS เหมือนเดิมนะครับกลับมาอยู่ในเกม Skibidi Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้นะครับผมจะมารีวิว unit ตัวแรกนะของคลิปเรานะครับผมเกี่ยวกับอีเวนต์ Galaxy นะครับ นั่นก็คือ Star Captain Cameraman นะครับผมเป็นตัวระดับมิตินะ หาได้ใน Event Pass นะครับผมในระดับที่ สามสิบ นะ เป็นของฟรีนะครับผมตัวนี้อ่าโอเค ขอดูคุณสมบัติก่อนเลยนะครับผม โดยคุณสมบัตินะครับของ Star Captain Cameraman นะครับผม ตัวนี้นะครับอยู่ในระดับมิตินะ มี ดี พี เอส อยู่ที่ สามหมื่น นะครับ damage อยู่ที่ หมื่น นะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ ห้าสิบห้า และ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม วินะครับผม โดยตัวนี้นะครับมีรูปแบบการโจมตีอยู่ สอง รูปแบบนะ คือการโจมตีด้วยปืนและก็การโจมตีด้วยดาบนะครับ การโจมตีด้วยปืนนะครับจะเป็นการทำ damage เดี่ยวนะ ส่วนการโจมตีด้วยดาบนะครับผมจะโจมตี toilet ในระยะใกล้นะ จะทำ damage เป็น splash นะครับผม อ่า ส่วน skill ของเขานะครับ คือการเรียกยานออกมานะครับผม มาช่วยยิงนะทำ damage เป็น splash นะครับ โดยมี cooldown อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วินะครับผม ในการใช้ หนึ่ง ครั้งนะ อ่า โอเค ถ้าชื่นชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง THENOTS เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไปรีวิวกันนะครับ เรามีร้านแนะนำสักครู่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือร้าน Kawip shop นะครับ ร้านบริการขาย unit และกล่องสุ่มในเกม Toilet Tower Defense นะครับ และก็ Skibidi Tower Defense นะ โอเค ไปเลย ร้าน Kawip shop บริการจำหน่าย unit และกล่องสุ่มในเกม Toilet Tower Defense บริการจำหน่ายเกมในเกม Anime Defender ใน rate ราคาสุดคุ้ม มีทั้งบริการจำหน่ายอดีไก่ rank สิบและไก่ดองเงินด้วยนะครับ และล่าสุดทางร้าน Kawip shop ก็มีบริการจำหน่าย Skibidi Tower Defense แล้วนะครับผม โดยมีทั้ง unit ระดับ Cosmic อย่างอัปเกรด Titan Computer Man ที่มี ดี พี เอส สูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดี พี เอส และ Titan Cover Man สุด rare ที่มีแค่ สองร้อย ชิ้นในเกมนะครับ และทางร้านก็มีการจำหน่าย unit เก่าๆด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถกดลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับผม โอเคเงินถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมวางตัวนี้เลยนะ ตัว Star Captain ก่อนนะ โอเค วางไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับมี skill นะ เดี๋ยวผมกดใช้เลยนะครับผม อ่า มาแล้ว มาแล้วครับ นี่เขาเรียกนี่เลยนะ เรียกยานออกมาช่วยยิงเลยนะครับผม โอ้โห ยานของเขานะครับ ตีเป็น splash นะ นี่ แต่ว่ามันอยู่แป๊บเดียวนะครับผม เพราะว่าเวลของเขามันน้อยนะ รอให้เขาเวลเยอะๆนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมอัปเกรดตัวฟาร์มเงินก่อนนะ ตัวนี้เดี๋ยววางได้กี่ตัวนะ ตัวที่สองอ่าโอเค เดี๋ยวกด skill ก่อนเลยนะครับ เรียกยานออกมาเลยนะ นี่ยิงออกมาตุ้ง ยิงปืนใหญ่ออกมา แล้วก็การโจมตีของเขานะครับ มีสองรูปแบบนะ นี่ อยู่ใกล้ก็ใช้ดาบนะครับ อยู่ไกลก็ใช้ปืนนะครับ แต่ใช้ดาบมันจะดีกว่านะ เพราะว่าเขาตี splash นะครับผม แต่เกิดใช้ปืนนะครับ จะตีเดี่ยวนะ โอเค เดี๋ยวอัพเขาก่อนนี่ ใช้ปืนก็จะยิงเดี่ยวนะครับนี่ พออยู่ห่างๆนะ เดี๋ยวอัพตัวนี้ก่อนให้ตันก่อนนะครับ อ่าเรียกได้ละ เรียกยานออกมา นี่มันแบบว่า ปล่อยนั่นมา ประตูมิติออกมา เออ อย่างเท่อะเรียกยานออกมาแบบผ่านประตูมิติอะยานของเขานะครับ ยิ่งเวลของเขายิ่งสูงนะครับ ยานของเขาก็จะนานขึ้นนะครับผม อ่า ขึ้นอยู่กับเลเวลนะ โอเค อัพให้เต็มนะ โอเค เดี๋ยวดูคุณสมบัติก่อนนะ ขั้นหนึ่งนะครับ damage ของเขานะครับ มีอยู่ที่ ห้าร้อย นะ ระยะอยู่ที่ สามสิบ ผมใช้ buff assassin นะครับผม เลยมี cooldown ที่ลดลงนะ และ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับผม โอเค อัพขั้นต่อไปใช้ หนึ่งพันห้าร้อย นะ อัพไปเลย ขั้นต่อไปนะครับ damage ของเขานะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะ ระยะอยู่ที่ สามสิบสาม และ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สี่ วินะครับผม อัพขั้นต่อไปใช้ ห้าพัน นะครับ อัพไปเลย อัพแล้วนะครับผม ขั้นที่สามนะครับ damage ของเขาอยู่ที่ สี่พัน นะครับ และ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม ระยะอยู่ที่ สามสิบหก นะครับ อัพขั้นต่อไปใช้ หมื่น นะ อัพไปเลยนะครับผม โอเค อัพไปเลย โอเค ขั้นที่สี่นะครับผม damage อยู่ที่ เก้าพัน นะครับ ระยะอยู่ที่ สี่สิบ และ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด วินะครับผม อัพขั้นต่อไปใช้ หมื่นห้าพัน นะครับผม เดี๋ยวอัพไปเลยนะ โอเค อัพไปเลยนะครับผม อัพขั้นที่ห้านะครับ damage ของเขาอยู่ที่ หมื่น นะครับ ระยะอยู่ที่ สี่สิบห้า นะ และ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง วินะครับผม อัพขั้นต่อไปใช้ หมื่นห้าพัน เหมือนเดิมนะครับผม โอเค อัพไปเลยนะ โอเค ขั้นสุดท้ายนะครับ เลเวลที่หกนะ damage อยู่ที่ หมื่น นะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผม แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้น สิบ นะ เป็น ห้าสิบห้า นะครับผม และ cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสอง นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมกด skill ตอนเวลหกเลยนะครับ ว่าจะโหดขนาดไหน มาแล้ว มาแล้วช่วยยิงละสองอัน มาแล้ว นี่ ยิงปืนใหญ่ออกมาทำ damage splash นะครับผม ตุ่มตุ่ม เดี๋ยววางก่อนว่าตัวนี้วางได้กี่ตัวนะ อ่า ตัวนี้วางได้แค่สองตัวนะครับผม มีข้อจำกัดนิดนึงนะ วางโซน่าไททันก่อนนะ อ่าโอเค แล้วก็อัพเขาเป็นขั้นตันเลยนะ แล้วก็เปิดโหมด hacking mode นะครับ อ่า นี่โจมตี splash นะครับ ถ้าเกิดอยู่ระยะไกลนะ แล้วก็โจมตีเดี่ยวนะครับ ถ้าเกิดอยู่ระยะไกลนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมวางโซน่าไททันตรงนี้ก่อนทำ stun นะครับ เหมือนตัวยาตัวนี้มัน bug นะ โอเค เรียกยามาเลยนะครับ อ่าและนี่เรียกประตูมิติออกมา แล้วก็ summon ยานออกมานะครับ นี่ยิงไปเลยทำ damage splash นะครับ ปุ้มปุ้ม แล้วก็เดี๋ยวผมจะ summon อีกตัวหนึ่งนะครับผม อ่าเรียกไปเลย มาแล้ว ยานลำที่สอง โอเค วางตัว slow ไปนะ ให้แบบว่าเดินช้าๆหน่อยนะครับ มาแล้วยานช่วยยิง บวกกับ damage นี้ด้วย ตัวกัปตัน ขอดูรูปร่างก่อนนะครับ นี่ชุดอย่างเท่ เฮ้ย มาแล้วตัวทรยศ สวยแล้วทรยศมาแล้ว อุ้ย ฆ่าตัวนี้ซะแล้ว วางใหม่แล้วก็เลขยานออกมานะครับ เดี๋ยวผมวางดักไว้ตรงนี้ มาแล้วยาช่วยยิงแล้วตุ้มตุ้มมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเรียกยาเพิ่มเติมนะ เรียกไปเลยนะครับอุ้ยอุ้ยเหมือนจะไม่ไหว เหมือนจะไม่ไหวเดี๋ยวผมวางอัปเกรดดิวแมนก่อนเลย ตัวหนึ่งตัวหนึ่งน่าจะไม่ไหวนะสองตัวเลยนะครับผมอ่าโอเคมาแล้วฟัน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 ไปฟันไปฟันไป ฟันไปเลยเดี๋ยวดู cooldown ก่อนนะ โอเค นี่ครับยิงปืนนะครับปิ้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่ไงครับอ่ายิงยิง โอ้ แล้วก็นี่ฟันดาบฟันดาบบูมนี่สเปนครับนี่ฟันดาบฟันดาบฟัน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 เดี๋ยวผมเรียกยานนะครับผมอ่าเรียกเรียกไปเลยเรียกไปเลยอ่าเรียกไปเลยนะครับ มาแล้วครับยาน นี่ช่วยยิงช่วยยิง มาแล้วยิงไปเลยตุ้ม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  นี่นะครับยานช่วยยิงแล้ว โอเค wave สุดท้ายแล้วนะครับผม ไปเร็วมาเร็วมากเลย มาแล้วครับ Juggernaut อ่าฟันดาบไป เดี๋ยวขอดู skill ก่อนนะว่าเต็มยังยังโอเค โอเคน่าจะจบแล้วนะ wave สุดท้ายแล้ว โอเคจบแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไปที่สรุปเลยนะครับโอเคโดยสรุปแล้วนะครับผมตัว Star Captain Cameraman ถือว่าโอเคนะครับถือว่าดีอยู่นะแต่มีข้อเสียอยู่อย่างนึงนั่นก็คือจำนวนการวางค่อนข้างน้อยนะครับส่วน damage และ ดี พี เอส ก็ถือว่าดีกว่ากอตลี่นะครับบางตัวนะส่วนการโจมตีของเขานะครับมีสองรูปแบบนะที่ผมเห็นมานะมีสองรูปแบบนะครับนั่นคือดาบกับปืนนะครับผมส่วนดาบนั้นจะเป็น splash นะส่วนปืนก็จะเป็น damage เดียวนะครับผมอ่าส่วนดีไซน์นะครับถือว่าสวยนะครับแบบว่ามีลวดลายนะ นี่ลวดลายนะครับผมอ่าโอเคส่วน skill ของเขานะครับเป็น skill ที่แบบว่าใช้ได้อยู่นะไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้นนะครับคือการเรียกแบบว่าเรียกยานออกมาช่วยยิงนะครับผมทำ damage splash นะโอเคถ้าชื่นชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง THENOTS นะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมจะเป็นตัวอะไรกันบ้างน่าจะเป็นตัวไตไททันหรือไม่ก็ตัวนี้นะอ่าโอเคสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมโอเคไปละสวัสดีครับ